สวัสดีครับ จากบริษัท ESS SYNTECH นะครับ วันนี้จะมาแนะนำนะครับ เครื่องขายหน้าร้าน Sunmi รุ่น T2 นะครับ Sunmi รุ่น T2 เนี่ยก็จะเป็นเครื่องขายหน้าร้านระบบ Android นะครับ ที่เป็น All in one นะครับ ก็คือ มีเครื่องพิมพ์ในตัวด้วยนะครับ จบในตัวเลยนะครับ ขนาดหน้าจอเนี่ย 15.6 นิ้วแบบทัชสกรีนนะครับ แล้วก็ความละเอียดเนี่ยคมชัดถึง Full HD เลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะสีสันสดใสสวยงามนะครับผม ด้านล่างเนี่ยจะมีเครื่องพิมพ์ใบเสร็จอยู่ตรงนี้นะครับนี่เวลาเปิดเครื่องพิมพ์ใบเสร็จเราก็เปิดฝาตรงนี้นะครับผมนี่กระดาษที่ใช้นะครับจะเป็นกระดาษความร้อนนะครับเพราะว่าเครื่องพิมพ์เป็นระบบความร้อนรองรับกระดาษหน้ากว้าง 3 นิ้วนะครับหรือเรียกอย่างนึงว่า 80มิลลิเมตรนะครับสามารถใส่ได้ม้วนโตสุดเนี่ยเท่านี้เลยนะครับ 80 เวลาหาซื้อก็เรียกว่ากระดาษ 80x 80 นะครับผม เส้นผ่านศูนย์กลางเนี่ย8เซนติเมตรเลยนะครับผมเวลาใส่กระดาษก็ไม่มีอะไรมากนะแล้วก็เอาม้วนกระดาษของเราเนี่ยใส่เข้าไปในเครื่องเลยนะครับ แบบนี้นะแล้วก็ปิดฝาได้เลย ชึบนะครับแค่นี้ก็พร้อมใช้งานแล้วนะครับ มันจะ feed ทิ้งมาแบบนี้นะครับ มีคัตเตอร์อัตโนมัติด้วยนะครับผม การทำงานเครื่องก็จะเหมือนแท็บเล็ต Android ตัวหนึ่งเลยนะครับ ต่อ Wi-Fi ต่อ LAN ได้นะครับ มีบลูทูธมีการตั้งค่าอะไรทั่วไปเหมือน Android โทรศัพท์ Android ของเราทุกอย่างเลยนะครับ ก็จะรองรับแอปพลิเคชันของที่เป็นระบบ Android ได้ทุกแอปนะครับ มี Google Play Store ให้แล้วโหลดแอปที่เราต้องการใช้เลยนะครับผม ส่วนเรื่องการเชื่อมต่อนะครับ อุปกรณ์เนี่ยเราสามารถเลือกเชื่อม ใช้อุปกรณ์ต่อพ่วงต่างๆ ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องยิงบาร์โค้ดนะครับสำหรับร้านที่เป็นร้านมินิมาร์ทขายของชำที่มีการยิงบาร์โค้ดนะครับ เอามาใช้ได้นะครับ ลิ้นชักเก็บเงินเอามาต่อได้นะครับ ผ่านสาย RJ11 นะครับ ด้านหลังจะมีพอร์ต RJ11 หรือจะเอาไปใช้กับพวกเครื่องพิมพ์ในห้องครัวก็ได้นะครับสำหรับร้านอาหารนะ มาดูพอร์ตด้านหลังนะครับผม นี่ครับด้านหลังของเครื่องนะครับตรงนี้เป็นฝานะเปิดได้นะครับ นี่ก็พอร์ตต่างๆก็มีตามนี้เลยนะครับ จะมี ปลั๊กไฟนะครับ ช่อง RJ11 สำหรับเสียบลิ้นชักเก็บเงินนะที่ผมเสียบอยู่ อันนี้สายแลนนะครับสำหรับคนที่ต้องการต่ออินเทอร์เน็ตผ่านแลนนะครับ ก็ได้นะครับ ใครไม่ต่อแลนก็ต่อ Wi-Fi ได้นะครับ มีช่องเสียบ USB ให้ 4 ช่องนะครับ มีช่องเสียบหูฟังอันนึงนะครับ เป็นแบบ 3.5 นะครับผม ด้านข้างก็จะเป็นปุ่มเปิดเครื่องนะครับ แล้วก็ USB ให้อีกช่องหนึ่งนะสำหรับที่อะไรที่เสียบบ่อยๆเนี่ยแล้วก็มาเสียบด้านข้างนะ อีกฝั่งหนึ่งไม่มีอะไรนะครับผม สำหรับการใช้งานนะครับ ก็เป็นเครื่องขายหน้าร้านนะแล้วก็ไปหาแอปพลิเคชันขายหน้าร้านที่เราชอบมานะครับ มาใช้งานเลยรองรับแทบทุกแอปเลยนะครับ ถ้าทางผมแนะนำเนี่ยก็จะแนะนำเป็นแอปตัวนี้นะครับ ชื่อ l o y w o r d POS นะครับ ก็จะเป็นแอปขายหน้าร้านเลย ฟรีโหลดมาใช้ได้เลยนะครับ ใครซื้อเครื่องไปเนี่ยก็จะติดไปให้เลยนะครับ ขั้นตอนการทำงานก็ง่ายมากเลยนะครับ เราก็แค่ add รายการสินค้าเราเข้าไปนะครับ จะมีเมนูการใช้งานง่าย ๆนะครับ ก็เข้าไป add สินค้าที่เราจะขายนะครับ ใส่ชื่อใส่ราคาขายให้เรียบร้อยนะครับ ใครมีรูปภาพก็ใส่ได้นะนี่ผมใส่รูปภาพไปเพื่อความสวยงามนะครับ ถ้าไม่ได้ใส่รูปมันก็โชว์เป็นชื่อธรรมดานะครับ ผม เวลา ทำงานเนี่ยก็ง่ายๆนะครับ เราก็แค่จิ้มขายเราจะขายอะไรนะเราก็จิ้มจึ๊กจึ๊กจึ๊กไปนะครับนี่ขายไปแล้วกดชำระเงินนะครับ ยอด 122 นะครับ ระบบมันจะมีเงินทอนให้ดูด้วยนะ 122สมมติว่าจ่ายมา 150 บาท แล้วก็จิ้มตรงนี้เลยนะครับ ลิ้นชักเก็บเงินจะเด้งอัตโนมัติเลยนะครับ แล้วก็ใบเสร็จก็จะพิมพ์ออกมาแบบนี้นะครับ ใบเสร็จเนี่ยเราใส่โลโก้ได้ใส่หัวบิลท้ายบิลได้ตามต้องการเลยนะครับ ออกแบบตามที่เราต้องการได้เลยนะฮะ กรณีเป็นร้านค้าที่สินค้าเยอะนะครับ เอามาจิ้มเนี่ยหาไม่เจอแน่ เราสามารถเพิ่มบาร์โค้ดเข้าไปในระบบได้นะครับเช่นตัวนี้ผมจะขาย สินค้าตัวนี้นะครับ มีบาร์โค้ดอยู่เนี่ย เวลาเราเพิ่มสินค้าเนี่ยมันจะมีช่องให้กรอกบาร์โค้ดนะครับ แล้วก็เอาเลขบาร์โค้ดตัวนี้ไปใส่ในโปรแกรม แล้วก็กดบันทึกนี่เรียบร้อยนะครับ อันนี้ผม ใส่มาแล้วนะแล้วก็เอาเครื่องยิงบาร์โค้ดนะครับ มาต่อกับตัวเครื่องนะครับ แล้วก็ยิงขายได้เลย นี่ เวลายิงปุ๊บมันก็จะขึ้นมาทางขวาเลยนะฮะ เนี่ยก็ทำงานเหมือนแคชเชียร์ทั่วไปเลยนะ แล้วก็ยิงยิงยิงขายไปนะครับ อันไหนกดก็กดได้นะครับ หรือจะพิมพ์เองค้นหาก็ได้ มีช่องค้นหาให้นะครับ เสร็จแล้วก็กดชำระเงินนะฮะ ยอด 45 บาท รับมา 100 แบบนี้นะครับ สามารถให้ส่วนลดได้นะครับ ในระบบก็จะมีการให้ส่วนลด มีการเพิ่มประเภทการชำระเงินนะครับ อย่างนี้ การชำระเงินเนี่ยเราเพิ่มได้ว่าจะมีอะไรบ้าง เช่นผมเพิ่มไปมีคนละครึ่ง จ่ายด้วยบัตรเครดิต เป็นโอนเงินอะไรพวกนี้เราก็กรอกเข้าไปเลยนะครับ นี่เช่นโอนเงินก็กดโอนเงินนะครับ แล้วที่สำคัญนะครับ ตัวนี้มีแอปพลิเคชันสำหรับดูยอดขายออนไลน์ด้วยนะฮะ แอปขายยอดดูออนไลน์เนี่ยชื่อว่า Loywood Dashboard นะ เราสามารถโหลดมาติดตั้งบนมือถือส่วนตัวของเราได้เลยนะครับ ก็เชื่อมต่อกันโดยอีเมลเดียวกันนะครับ account เดียวกันนะครับ เวลาคนหน้าร้านขายอะไรเนี่ย เจ้าของร้านอยู่อีกที่หนึ่งเราดูได้เลยนะครับ เช่นเนี้ยวันนี้ขายไป 19 บิลนะครับ ยอดขายเท่านี้ 147,600 นะครับ สามารถดูสต็อกคงเหลือได้นะ มันจะมีอีกแถบหนึ่งดูสต็อกคงเหลือว่าสินค้าแต่ละอันมีสต็อกเหลือเท่าไหร่บ้างนะครับ ดูออนไลน์ได้เลยนะครับ คนนี้ขายปุ๊บยอดตัวขึ้นที่คนนี้ทันทีเลยนะครับ ดูออนไลน์ real time ได้เลย การใช้งานนะครับง่ายมากนะครับ เวลาสั่งซื้อเนี่ยก็สามารถเลือกได้ว่าจะซื้อเฉพาะเครื่อง หรือเอาเครื่องบวกลิ้นชัก เอาเครื่องบวกลิ้นชัก แล้วก็เครื่องยิงบาร์โค้ดด้วย สามารถสั่งซื้อได้ตามต้องการนะครับผม วิธีการใช้งานเนี่ยผมจะมีเป็นคลิปวิดีโอสอนนะครับ ละเอียดแน่นอนใช้ซื้อไปเนี่ยใช้งานได้ง่ายๆเลยนะครับผมสนใจนะครับ เครื่องขายหน้าร้าน Sunmi รุ่น T2 นะครับ ติดต่อบริษัท ESS SYNTECH ได้เลยนะครับ โทร 02 530 1613 นะครับ หรือจะแอดไลน์ทักเฟซมาก็ได้นะครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ